หลักๆ ตอนนี้นะคะที่ทุกคนมีปัญหาสุขภาพมากที่สุดเกิดมาจากฝุ่น PM สองจุดห้า ไม่ว่าจะในกรุงเทพมหานครหรือต่างจังหวัดหรือที่ไหนก็ตามนะคะแต่จะบอกว่าปัจจัยหลักๆที่ทำให้เกิดปัญหา PM สองจุดห้า มีด้วยกัน สาม เรื่องนะคะ เรื่องแรกก็คือปัญหารถติด เรื่องที่ สอง ก็คือการเผา แล้วก็เรื่องที่ สาม ก็คือมาจากต่างประเทศสำหรับการแก้ไขปัญหารถติดนะคะ อันแรกก็คือปัจจุบันนี้นะคะเทคโนโลยี AI มี ปัจจุบันนี้เทคโนโลยี AI เนี่ยคือมีบทบาทเข้ามาในทุกๆ ส่วนนะคะ ก็อยากจะใช้เทคโนโลยี AI ให้เป็นประโยชน์ค่ะ โดยตัวเองเนี่ยเป็นอาจารย์มาก่อนนะคะ ที่ภาควิชาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ ก็อยากจะใช้ AI ภายใต้การนำของอาจารย์เชนนะคะ ท่านศาสตราจารย์ดรยศนันท์บริหารจัดการแก้ไขปัญหาจราจร โดยใช้ AI เนี่ยค่ะควบคุมไฟจราจรทั้งหมดทำให้การปัญหารถติดนั้นลดลง ก็จะทำให้ทุกคนนะคะใช้เขาเรียกได้ว่า PM สองจุดห้า ก็จะลดลงตามไปด้วยเพราะว่ารถติดนั้นน้อยลง อันดับที่ สอง ก็คือรณรงค์ให้ทุกคนใช้ขนส่งสาธารณะมากยิ่งขึ้น ซึ่งเพื่อไทยมีนโยบาย ยี่สิบ บาทตลอดสายใช้รถไฟฟ้านะคะ แล้วก็รถเมล์แอร์ สิบ บาท ถ้าทุกคนหันมาใช้ขนส่งสาธารณะมากขึ้น ค่าครองชีพถูกลงก็จะทำให้ฝุ่น PM สองจุดห้า ลดลงไปด้วย ประการที่ สาม นะคะ อยากจะสนับสนุนให้ทุกคนใช้รถไฟฟ้า อี วี มากยิ่งขึ้นนะคะ ก็จะทำให้ฝุ่นที่ออกมาจากคาร์บอนมอนอกไซด์จากท่อไอเสียรถยนต์นั้นน้อยลงไปด้วยค่ะ ประการที่สองนะคะ เรื่องของการเผาก็คือการเผาขยะ ปัจจุบันนี้จะมีการเผามากมาย ก็คือพยายามใช้การเผาพลาสติก ซึ่งรู้ไหมคะว่าการเผาพลาสติกที่ใช้ความร้อนสูงเนี่ยจะมีสารพิษออกมา ไม่ว่าจะเป็นไดออกซิน สารก่อมะเร็งคาร์บอนมอนอกไซด์หรือว่า PM สองจุดห้า ถ้าสมมติเราเปลี่ยนจากการเผาด้วยความร้อนสูงมาเป็นใช้การหลอมด้วยความร้อนต่ำแล้วก็จะทำให้สามารถผลิตเป็นเสารั้วหรือเสาเข็มได้ อันนี้ก็จะแก้ PM สองจุดห้า ได้ประการที่สองค่ะ ส่วนเรื่องที่สามนะคะก็คือเป็นปัญหามาจากต่างประเทศนั่นเองก็คืออากาศจากต่างประเทศเข้ามาก็มีเอฟเฟกต์เข้ามานะคะ แต่เรื่องนี้ก็ห้ามยากนะคะ เพราะว่าอากาศไร้พรมแดนนะคะ
ในส่วนของเอ่อการร่วมรัฐบาลของเราในรอบนี้นะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นปัญหาที่อะไรก็ตาม คือตัวพรรคภูมิใจไทยเองเนี่ยเรามีเรื่องของการนโยบาย เรามีนโยบายในการหาแหล่งทุนจากต่างประเทศ อย่างเช่นในเรื่องการเผาขยะแล้วก็เราก็จะเน้นไปเรื่องของการ privatize เพราะว่าแน่นอนเนี่ยถ้าเรากลับมาดูในตัวงบประมาณของตัวท้องถิ่นเองเนี่ยท้องถิ่นไม่สามารถมีงบเพียงพอที่จะสามารถไปจัดการขยะที่มันหลงเหลืออยู่ได้
แก้ก็
อ่ะขออนุญาต challenge นะครับ
ค่ะ
โดนวีโต้แล้ว
ค่ะค่ะ ค่ะ
เมื่อกี้ฟังนโยบายดูแล้วก็ดูเหมือนจะมีขนส่งมวลชนใช่ไหมคะ แล้วก็จะมีเรื่อง AI แต่รู้สึกว่าปัญหาจริง ๆ ก็อาจจะเป็นเรื่องขนส่ง AI มาเอ่อขนส่งมวลชนมากกว่า AI ที่จะแก้รถติด เพราะว่าการใช้ AI เข้ามาเพื่อแก้รถติดดูจราจรมันเหมือนจะคล้ายๆ กับการขยายถนนยังไง ประมาณนึงอะค่ะกับขนส่งมวลชนอันเนี้ยเห็นด้วยค่ะ
อืมอืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือรู้สึกว่านโยบายหลายอย่างมัน centric อยู่ที่กรุงเทพมากๆค่ะ เพราะว่าอย่างภาคเหนือหรือภาคอีสานจริงๆแล้วเอ่อ PM สองจุดห้า เนี่ยคือเขาสูดมาก่อนกรุงเทพเนาะตั้งแต่ PM สิบ
อืม
อะไรเงี้ยค่ะ รู้สึกว่าปัญหาใหญ่ๆ ถ้าไปดูจริงๆ มันคือไฟในพื้นที่ป่า ไม่ใช่ไฟป่านะคะ แต่เป็นไฟในป่า
การเผา ค่ะ
ที่ที่มันลุกลามอะไรเงี้ยค่ะ อาจจะย้อนไปในเรื่องของงบประมาณในการดับไฟป่าก็ได้ค่ะ เพราะตอนนี้กระจกเงาน่าจะเป็นแหล่งที่ให้ยืมอุปกรณ์มากที่สุดแล้วค่ะ ถ้าเราย้อนกลับไปดูจริงๆ ก็คือตามอุทยานอาจจะมีเครื่องดับไฟที่แบบแค่ไม้กวาดหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เลยรู้สึกว่าไม่ใช่แค่แบบที่กรุงเทพหรือว่าในเรื่องของการเผาเท่านั้น แต่ว่าในเรื่องของแบบพื้นที่จำนวนมากของประเทศอะค่ะยังยังแก้ไขปัญหายังไม่มีอะไรที่มาช่วยโฟกัสในการแก้ไขปัญหาได้ตรงจุดจริง ๆ แล้วก็ขาดแคลน
สำหรับเรื่องไฟป่านะคะ ก็ขอเสริมนิดนึง จริงๆแล้วในต่างประเทศปัจจุบันนี้เขาสามารถใช้ระบบ เอ ไอ ได้ หลายๆคนตอนแรกอาจจะรู้จักแค่ ChatGPT DeepSeek หรือ Gemini ใช่ไหมคะ แต่ เอ ไอ เนี่ยสามารถทำได้หลายอย่าง เช่น precaution การแจ้งเตือนได้ หรือว่า classification หรือว่า prediction ก็ได้ ถ้าสมมุติเราใช้ เอ ไอ เนี่ยมาประยุกต์ในการดูแลเรื่องไฟป่า ก็จะสามารถแจ้งเตือนได้ทัน แล้วก็สามารถขจัดปัญหาเขาเรียกว่าถ้าสมมติไฟลุกลามเนี่ยเราก็จะแก้ไขปัญหาได้ทัน พี เอ็ม สองจุดห้า ก็จะลดลงด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นต่างจังหวัดไม่ต้องกังวลนะคะพรรคเพื่อไทยเราพร้อมที่จะดูแลทั่วทั้งประเทศไทยเลยค่ะ
นี่ชัดเลยนะฮะ
ครับสวัสดีครับ ก็ชื่อสุทธิพัฒน์นะครับ มาจาก Climate Finance Network Thailand ครับ
ค่ะ
ก็เมื่อกี้พูดถึงเรื่องรถไฟฟ้าใช่ไหมฮะจริงๆมันก็เป็นเทรนด์ของโลก
ใช่ค่ะ
แต่ว่าข้อหนึ่งที่ยังกังวลมากๆ ก็คือแล้วจะกำจัดขยะอุตสาหกรรมที่เกิดจากรถไฟฟ้ายังไงฮะโดยเฉพาะแบตเตอรี่ ไม่รู้ว่าเพื่อไทยได้คิดไหมช่วยขยายความหน่อยได้ไหม
อืม
อ่าเราเราเราคิดไว้ค่ะ เพราะว่าเราก็เนื่องจากอาจารย์เชนก็เป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยมาก่อน เราก็พร้อมที่จะโคกับสถาบันการศึกษานะคะ เพื่อดูว่าทางออกทางไหนจะดีที่สุด แล้วก็ถามสามารถนำขยะเหล่านั้นมาสร้างมูลค่าได้ค่ะ เราก็พร้อมที่จะพัฒนาแก้ไขตรงนี้เหมือนกันค่ะ